นะคะ ราคารับซื้อเหรียญอันนี้ไม่เป็นราคาให้แลกหน้าเหรียญนะคะ เหรียญห้าบาท เหรียญกาญจนาเช่นกัน เหรียญนี้นะคะ แลกหน้าเหรียญได้ห้าได้ได้แลกได้เท่าหน้าเหรียญห้าบาท เพราะไม่มีการรับซื้อนะคะ ส่วนเหรียญสองบาทค่ะสองบาทที่เป็นสองบาทตัวหนานะคะ มีไส้ทองแดง เหรียญสองบาทหนาที่มีไส้ทองแดงป้านาถรับซื้อในราคาเหรียญละสามบาทค่ะ ก็บวกให้บาทหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะเหรียญสามบาท รับซื้อนะคะสามบาทสามบาทสามบาทค่ะ ส่วนเหรียญนี้นะคะ รับซื้อเจ็ดบาท เหรียญนี้จะมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงที่เขียนว่าประเทศไทยเนี่ยเขาจะเขียนว่าสยามิน เป็นเหรียญที่ระลึกครบรอบห้าสิบพระชนมพรรษา ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ดูด้านหลังนะคะ ไปให้ดูด้านหลัง ห้าธันวาสองห้าสองศูนย์ ห้าธันวาคมสองห้าสองศูนย์นะคะ พระชนมายุห้าสิบพรรษาห้าบาทพปรเนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยเหมือนกันหมดแต่ด้านหน้านะคะ ที่เหรียญที่มีราคาบอกให้สังเกตเผื่อไปเจอแบบนี้นะคะ ข้างหน้าตรงนี้ที่เขียนว่าประเทศไทยนะคะ จะไม่มีคำว่าประเทศไทยจะเขียนว่าภูมิพลอดุลยเดชเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขออภัยค่ะ ภูมิพลตรงตรงนี้จะเขียนว่าสยามมินนะคะ ขออภัยนะคะ พูดผิด ตรงนี้นะคะ ตรงที่ประเทศไทยเนี่ยจะเขียนว่าสยามมินค่ะนะคะ ให้ไปสังเกตดูให้ดีนะคะ ถ้าเป็นสยามมินนะคะ สวยๆ ยู เอ็น ซี เขาขายกันถึงพันบาทนะคะ ถึงหลักพันพันขึ้น สวยๆ ยู เอ็น ซี ถ้าผ่านใช้ระดับนี้ประมาณนี้ก็อาจจะได้ถึงหกร้อยบาทโดยประมาณนะคะ ลักษณะคล้ายๆประมาณนี้ค่ะ ถึงหกร้อยบาทนะคะ แต่เหรียญนี้เหรียญประเทศไทยนะคะ รับซื้อเจ็ดบาท แต่ถ้าเป็นสยามมินรับซื้ออาจจะเจ็ดร้อยบาทนะคะเจ็ดบาทถึงเจ็ดร้อยบาทเลยเห็นไหมคะ ประเทศไทยเจ็ดบาทสยามมินเจ็ดร้อยบาทสภาพนี้ค่ะ ส่วนเหรียญสองบาทนะคะ ก็บอกแล้วรับซื้อเหรียญละสามบาท